สวัสดีค่ะพ่อเต้าค่ะ
ก็ดีไหมล่ะ
จ้ะ แนวทางเพื่อนบ้านนะพ่อ ตามต่อ แนวทางไทย เออ เว้าถึงเลขรัฐบาลไทยก็ฝันแม่นน่ะล่ะพ่อ ฝันแม่นๆ เนาะ โอ้ย ฝันว่า ฝันเห็นแม่ยายนะ เพิ่นอายุ 73 ออก 73 อีหลีเนาะพ่อเนาะ อันนี้ เอาไป คันนี้ก็เดี๋ยวตามต่อ อีกฝันหนึ่งที่บอกว่า ฝันเห็นเลข 3 ตัวเดียว บัดนี้มันบ่ทันได้ออกเด้ มันไปไทย 37 ก็เลยตีให้ 303 เนาะ ของเก่าเนาะ นี่ วิ่งรูด วิ่งรูด 4 กับ 5 เลข อุ้ย พ่อ เลขลาวพ่อมันไปออกไทยเลย 4 กับ 5 ไหม เนาะ วิ่ง 4 กับ 5 หลักร้อยให้ 7 กับ 8 เข้าที่ 8 เลขออก 609 877 สองตัว 98 เนาะ สองตัวล่าง 98 มันเบิ้ล 77 ออก ฝัน 3 บ่ทันมา แต่ว่า 3 ไปรัฐบาลไทย ฝันเห็น 3 ตัวเดียว แล้วก็ฝันเห็นแม่ยาย แม่ยายอายุ 73 ปี ออก 37 โอ้ อะ ฝันต่อ ตามลาวต่อนะพ่อ มื้อนี้เนาะ
เออ
เอามึงมา สิออกมาไวๆ นี่ล่ะ <laughs> เรื่องเก่าผ่านไป เอาใหม่มาบัดนี้ พ่อเต้า ไผรอแนวทางพ่อเต้า เป็นไดเพิ่นมาเอาแล้วบ่ อันฮานอย แม่กาญจนา
เอาแล้ว
บ่
เอาไปแล้ว
17 เออ มื้อนี้ 17 ใครอยากได้แนวทางเพื่อนบ้านเนาะ ฮานอย โทรหาพ่อโดยตรงเลยเด้อจ้ะ บอกเบอร์เพิ่นโทรมาแน่พ่อ เบอร์โทรหยังบอกเพิ่นแน่ ผู้ใดอยากได้แนวทางฮานอย ศูนย์หยังพ่อ
065
จ้ะ ต่อเลย พูดให้เพิ่นจดเอา
356
จ้ะ
3834
จ้ะ บอกอีกรอบนึง
065
จ้า
356 3834
จ้ะ เอา ผู้ใดอยากได้แนวทางเพื่อนบ้านโทรกับพ่อโดยตรงเนาะจ้ะ เพราะว่าแอดเนี่ยสองมื้อจังสิได้เอานำพ่อเทื่อหนึ่ง <laughs> แล้วก็ส่งเข้าไลน์กลุ่มเนาะจ้ะ ถ้าอยากได้เร็วด่วนทันใจโทรหากับพ่อเลย เอาพ่อฮานอยเมื่อวานเนี่ยเขาดีอยู่เนาะเมื่อวานเนาะ
เขาอยู่เมื่อวานนี่เขาหลายน้อยอยู่เมื่อวาน
บ่ โอ้ กับผู้ใดที่ติดตามเนาะชื่นชอบแนวทางเพื่อนบ้าน น้อยๆรวยรายวันกะโทร เอาตักก็พอได้โดยตรงเนาะค่ะตามที่เบอร์โทรที่บอกไปแล้วเนาะ เอาบาดนี้พ่อแนวทางเราวันนี้วิ่งรูดตัวไหนจ้ะพ่อ
วิ่งรูด8กับ9
วิ่งรูด8กับ9จ้ะ หลักร้อยค่ะพ่อ
หลักร้อยเดี๋ยว หาบ่มีดีคนเดียวมันสิพลาด หลักร้อยหลักร้อย หลักร้อยมี7กับ5
มี7กับ5เนาะค่ะ หลักร้อยมี7กับ5จับ2ตัวค่ะพ่อ
9 91 92 93
91 92 93จ้ะ
94
94ค่ะ
81 82
81 82ค่ะ
83 84
83 84ค่ะ
71 72 73 74
71 72 73 74ค่ะ
ให้สามตัวไปสองชุด
มาค่ะ
792
792ค่ะ
583
583ค่ะ
นั่นล่ะ
แต่ว่าฝันเก่ามันออกดิ หรือว่ามันไปรัฐบาลบ่หรือจังไดฝันว่าเห็น3ตัวเดียวไหม
แล้วมันสิออกมื้อแลงนี่แล้วมันสิออก8393นี่ล่ะ
เอาฝันเก่า เนาะฝันเห็น3ตัวเดียวเนาะ ฝันเห็นเลข3ตัวเดียว
เออ
ขอตีให้ที่0330คือเก่า03เนาะ และ33คือเก่าเนาะพ่อเนาะ แต่ว่าเบิ้ลคือสิบ่มาดอกว่า เขียนให้ซื่อๆดอก
โอ้ย มันบอกบ่ถูกหรอกล่ะ
เนาะ
มันบ่เป็นตามามันก็มา
<laughs> ลาง
แต่ว่าพอปานใดเอาโลด
คนมาบ่มีเบิ้ลว่าซั่นมาเบิ้ลอีหลี
โอ้ย มันว่า7ให้97มันมาออก98วันนี้แม่
<laughs> เนาะ แล้วก็วิ่งรูด8กับ9เนาะมื้อนี้
นี่
เน้นตัวใดพ่อ8กับ9เน้นตัวใดจ้ะ
เน้น8เน้น91 92 93
เดี๋ยวเน้นวิ่งรูดเริ่มไปวิ่งรูดเน้นที่8ตัวเดียวแม่นบ่
วิ่งรูดวิ่งที่ 9
อ๋อ
เน้นที่ 9
หลักร้อย 7 กับ 5 น้ำหนักเท่ากันเนาะ
เออ น้ำหนักพอกัน
บัดนี้สองตัว ให้
91 92 93
91 เนาะค่ะ 92 แล้ว 93 จ้า
เออ 81 82 83 มาละ
81 82 83 จ้า
เออ เน้นหกตัวนั่นล่ะ
บัดนี้เลขสามตัวเน้นตัวใดจ้ะ 792 583
ซ้ำกันโลด มีสองหางหนึ่ง
สองหาง ให้น้ำหนักเท่ากันเนาะ เออ เอา ดอกจันตัวใด อันพิเศษชอบส่วนตัว
นั่นละ มี 92 กับ 83 มาละ
92 กับ 83 นะจ๊ะ
เออ นั่นละ
เอา แนวทางเพื่อนบ้าน ข้ามโขงไปลาวมื้อแลงเนาะ บ่ฝันอีกซ้ำ เมื่อคืนเนี่ยฝันต่องวด อันนี้ก็บ่ฝันบ่จ้ะพ่อ
ฝันอยู่ คืนนี้ฝันว่าเขาเอาของมาให้แม่โต
เอาหยังล่ะบัดนี้
เป็นข้าวต้มข้าวหนม เออ หลายโพด
โอ้ เลขสิบ่เข้า
เขาเอามาให้ จังว่าน่ะ พ่อก็นั่งกิน เขาจนว่าอิ่มแก้เสียนั่งกินซั่นแม่ ก็ว่าแม่นเลขที่เข้าแล้วล่ะ ก็สิมั่นใจคักปานนี้
เอาซั่นขอทวนกันเด้อ ตัวเลขพ่อเต้าลาววันศุกร์ 17 พฤศจิกายน 2568 รอบ 2 ทุ่มครึ่ง 2 ทุ่ม 24 นาทีนะคะ มื้อแลงนี่เนาะค่ะ วันนี้ตรงกับวันจันทร์เด้อ เอ้ย วันศุกร์ว่าซั่น โอ้ย เขียนผิดพ่อ
วันจันทร์ วันจันทร์
คือเขียนวันศุกร์วะ ลบออกกัน
โอ้ย นี่กลับมาเอาศุกร์ไว้คักแต่เลขวันอาทิตย์เมื่อวานนี่
แม่นี่ล่ะเนาะ โอ้ย คือจั่งซี้ล่ะเหรอ ผู้อื่นมาเขียนถูกอยู่ โอ้ เลขนี่ <laughs> ออกวันศุกร์พร้อมบ่
โอ้ย
<laughs> แต่อยากหัวเนาะ บ่แม่นดอก เขียนผิดก็บ่เป็นหยังดอก มันก็ออกคือเก่าหั่นล่ะ
ออกคือเก่านั่นล่ะ คันมันสิออกอะนะ
แม่น ออกทั้งจันทร์ทั้งศุกร์นี่ละ เลขชุดนี่เบิ่งทรง
ออกแท้ละมื้อนี้
<laughs> การเขียนผิดนี่มีหยังสักอย่างนะ มันบอกอีหยังเป็นได้ๆ อยู่ดิ วันจันทร์เด้อจ้า คุณพ่อคุณแม่ มื้อนี้เนาะ นี่ล่ะ คือว่าวันศุกร์มันออก 89 อีหลี วันศุกร์ว่างั้น
89
นี่วันจันทร์นะ อ่ะ วิ่งรูด 8 กับ 9 นะคะ เน้นที่ 9 หลักร้อยมี 7 กับ 5 สองตัว 91 92 93 94 81 82 83 84 71 72 73 74 เน้นที่ 91 92 93 81 82 83 พิเศษส่วนตัว 92 กับ 83 เนาะ แต่ละเทื่อคันดอกจันนี่ฝันแบบนี้ส่วนใหญ่จะเข้าเด้อค่ะ เลขพ่อนี่ สามตัวมี 792 และ 583 เน้น 792 583 ฝันเดิม ตั้งแต่วันศุกร์แล้วเนาะค่ะ ฝันว่าเห็นเลข 3 ตัวเดียว แต่ว่าไปออกรัฐบาลไทย 37 เนาะ แต่ว่าลาวนี่ ลองตามเบิ่งเนาะ เขียนให้มี 3 เม็ดเดียวกับ 03 และ 33 คันออก 33 มานี่ก็สิได้บ่ล่ะคือบอก
<laughs>
<laughs> หัวเราะ เอาเป็นในๆ อยู่เด้อคลิปนี้ คุณพ่อคุณแม่ เอาไปพิจารณาเบิ่งของพ่อเต้า ฝันดีอยู่ เขาเอาเนื้อเอาขนมมาให้นะพ่อเนาะ
แม่น
เอามาให้อยู่บ้านบ่
เอามาให้อยู่บ้านเลย
อ๋อ บ้านเลขที่หยังเนาะ 25
อิหยัง
ฮะ
อิหยังเกาะ
บ้านเลขที่หยังเกาะ
บ้านเลขที่ 18 นั่นล่ะ
อ๋อ เอามาให้บ้านเลขที่ 18 เอามาให้อยู่บ้านเลขที่ 18 18 มีอยู่เด้อจ้ะนี่เด้อ 81 เอา ได้ข้าวได้ของหลายเนาะ มีเขามาให้ คิดว่าเลขพ่อน่าจะเข้าแล้วล่ะงวดนี้ เอา พ่ออวยพรเอฟซีมีโชคแน่จ้ะมื้อนี้
ว่างั้นก็ขอโทษเอฟซี ว่างั้นไปบ่ถึงดวงดาววันเสาร์
<laughs>
งวดนี้ก็มั่นใจอยู่ดอก งวดนี้ก็ฝันดีอยู่ดอก ก็ว่ามันสิถืกอยู่นั่นล่ะ ก็ให้เอฟซีเบิ่งเอา พิจารณาเอา ก่อนสิลงทุน ตัดสินใจลงทุน ตรงกับอาจารย์ใดก็ใส่โลด ก็ให้เอฟซีโชคดีเด้อ มีเงินมีทองกับช่องโจพารวยคือเก่า เอฟซีก็ได้
ขอบคุณค่ะพ่อค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางฝากเอฟซีแฟนช่องโจพารวย ขอให้พ่อมีสุขภาพแข็งแรงนะพ่อ ให้รวยๆ ขึ้นกว่าเก่านะพ่อเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพ่อค่ะ
เออ หวัดดีแม่ล่ะ
เป็นแนวทางเนาะค่ะ ของพ่อเต้าให้มาแล้วเนาะค่ะ งวดนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ ขอกราบขอบคุณเด้อคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปตลอด ก็ขอให้แตกสามตัวสองตัวลาวเย็นนี้เนาะ รอบ 2 ทุ่มครึ่ง 2 ทุ่ม 24 นาที ซื้อสลากกินแบ่งไทยก็ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 เนาะค่ะ พูดดีคิดดีทำดีก็ขอให้ยิ่งรวยขึ้นรวยขึ้น แตกทุกๆ รางวัลเนาะค่ะ ซื้อสลากกินแบ่งไทยก็ขอให้รวยสามตัวหน้าสามตัวท้าย รางวัลที่ 1 เฮงปังดังรวยทุกคนทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ